Reference เนี่ยเราว่ามันไม่ผิดเราไม่ได้เกิดมาแล้วเรานั่งแล้วคิดขึ้นมาเองได้ลองไปว่าเขาว่าก๊อปไม่ได้แต่ถ้าเขามี reference แต่คุณไม่คิดที่จะเปลี่ยนคุณแม่งก๊อปร้อยเปอร์เซ็นต์ ชื่อคเชนทร์ วงศ์แหลมทองครับเป็นช่างภาพอิสระครับปีนี้ก็น่าจะเกือบเกือบจะยี่สิบปีแล้วครับ สิบปีแรกอยากดังอยากเป็นอาชีพช่างภาพจนแก่แก่กูก็อยากถ่ายเหมือนช่างภาพฝรั่ง การเป็นช่างภาพได้คือการที่คุณเข้ามาอยู่ในแวดวงถ้าเอาจริงๆช่างภาพเนี่ยมันเป็นแค่คำจำกัดความ มันก็มีช่างภาพนักถ่ายภาพคนถ่ายภาพ ช่างเนี่ยสมัยก่อนมันคงระบุว่าเป็นหน้าที่ ไม่ได้เป็นอาชีพหน้าที่ ของคนถ่ายรูปคือช่างภาพ อืม เหมือนห้องถ่ายภาพอ่ะ ก็จะต้องมีช่างภาพ ในความรู้สึกผมภาพถ่ายที่ดีคือในรูปอ่ะมันต้องบอกอะไรมันไม่เหมือนภาพวิดีโอวิดีโอมีเสียง มีการเคลื่อนไหวแต่ภาพถ่ายคือมันจะต้อง บอกอารมณ์ ของคนที่ดูออกเอาง่ายๆภาพงานศพ ญาติร้องไห้มันต้องออกภาพแต่งงาน มันก็ต้องออกของความ แฮปปี้นั่นแหละคือความรู้สึกของภาพถ่ายอันนี้คือในความคิดของเราแต่ถ้าทำถามตามหลักของวิชาการ composition มันก็ส่งผลของอารมณ์รูปแต่จุดแรกของความรู้สึกของเราคืออารมณ์ของรูปมันต้องบอก ไปออกไปทำงานแต่ละครั้งอ่ะมันคือการตื่นเต้นโอ้ตื่นเต้นการแก้ปัญหาต่างๆและความแบบรู้สึกที่รักอาชีพนี้ reference เนี่ยเราว่ามันไม่ผิด เราไม่ได้เกิดมาแล้วเรานั่งแล้วคิดขึ้นมาเองได้ Copy ให้เป็น มี reference ให้เป็นการที่คุณ Copy reference มี reference แต่คุณไม่คิดที่จะเปลี่ยนหรือ adapt พัฒนาเป็นสไตล์ใหม่ หรือไม่ให้นำเล่าเรื่องใหม่แปลว่าโอเคคุณแม่งก๊อปร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้เรียกเรียก copy แต่ถ้าเขาบิดให้มันถูกต้องบิดให้มันเกิดสิ่งใหม่นั่นแหละมันเรียกว่าการทำให้เกิดงานศิลปะ เราไปว่าเขาว่าก๊อปไม่ได้ ทุกคนเกิดมาจากการเห็น และทำตาม คือเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมามันขาดขาดความแบบ เขาเรียกอะไรช่างภาพรุ่นใหม่มันคือการโหยหาการทำยังไงให้ตัวเองมีตัวตนซึ่ง มันมันก็ถูกคือทุกคนมันก็ต้องวอนบีขึ้นมาที่อยากจะเป็น ในอาชีพนั้นไม่ไม่ได้แค่อาชีพช่างภาพ ทุกคนแม่งทำยังไงก็ได้แต่ทุกคนลืม ลืมสิ่งที่เป็นตัวเอง สมัยก่อนการจะขึ้นแต่ละครั้งอ่ะมันเป็น step by step โอกาสดีคุณก็เกิดโอกาสไม่ดีคุณก็หายไปก็มีอะไรเงี้ยแต่ชั่วโมงของทุกวันเนี้ยเด็กอ่ะมันมาเร็วอาจจะอยู่นาน ก็ได้ หรืออาจจะหายไปก็ได้แต่ถามว่าคุณรักที่จะทำมันหรือเปล่าชอบจริงๆกับอาชีพนี้หรือเปล่า